เดี๋ยวอันโอเคเขาพร้อมเปล่า
พร้อมครับ
โอเคไปพร้อมแล้วก็ let's go let's go boy <laughs>
อ๋ออยากมีผัว
เอาแล้ว
จนตัวสั่นเกียร์มากเลย
<laughs>
<coughs> ทำไมหนูไม่หาห้องวะ รู้ไหมเออแต่ก่อนที่เขาเล่นอะ รอเป็นสองชั่วโมงอีปลี
รอนานมาก
อุ้ย Give me Siberian Hus
อืม
Husky <chuckles>
ไปเป็นเรื่อง เฮ้ยดูเขาแต่งตัวแบบเหมือนเพิ่งเลิกงานมาอะไรเงี้ย
จริง
<laughs> ใส่ชุดนี้น่าจะ
ไวทองไปทองชัวร์ๆสาวไวทอง
ไม่ต้อง
นี่เราแต่งชุดเราแต่งชุดนี้แล้วกัน
เฮ้ยนี่สิ นี่สิคือทีม Silent Hill ของจริง
จริง
ทีม Silent Hill ของจริงต้องแบบนี้ อ่ะแล้วกูยังโพสไม่พร้อมเลย มาดูสิว่า เราจะรอดอีกไหมครับจังหวะนี้ ของเกมเมื่อกี้เราบอกเราเลยว่ารอดเฉลยครับผม โดยที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลย ดูรอบนี้ที่ผีจะโหดไหม <laughs> ผีรอบเมื่อกี้ไม่โหดเท่าไหร่ <coughs>
ดีแล้วเอิง คนแบบคนง่ายๆอย่างเรามันต้องไต่ทีละระดับเว้ย
อ๋อมันต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยไป
เคยเจอผีแรงหนึ่งแบบไม่ได้ดิ้นรนอะ
ไม่ได้ไปไหนเลยดีกว่า
โดนปะ
เอางี้ดีกว่า วันนั้นที่ดูเล่นกับใครวะ
จริง
เจอที่มันคนมาเล่น The Legend อะโอ้โห ไม่ได้ปั่นสักเครื่องเลย แม่งวิ่งไล่ตบวิ่งไล่แทงโอ้โห
ต้องเห็นผมเล่นตอนช่วงแรกๆอ่ะกับพี่ข้าวอ่ะโอ้โห
อืม
เป็นไง
กรีดร้องอะ
โคตรยากอ่ะ
คือแบบผีมันแบบ
เจอผีแบบโหดชิบหาย
โอ้โหมาต่างจัง
เจอแรงหนึ่งอะช่วงนั้นอะ
โอ้มาถึง
ผมอยู่กับใครอะหัวขาว พี่ข้าวอ่ะ
พี่อยู่กับ
พี่นั่นแหละ
พี่อยู่กับ สาวออฟฟิศวะ พี่อยู่กับสาวออฟฟิศ
ถุง
วิโอ้โห เสียงมาอย่างนี้ โอ้โหอะไรวะ
ถุงนอนไม่ดีอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย what the hell is shit behind me behind me help me please
เกิดผีมาพี่จะสาปท็อปนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยรู้แล้วดิสัตว์
<chuckles> ตัวอะไรวะเออ
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้แต่วิ่งอยู่ แต่วิ่งอยู่แต่จุกอยู่แต่วิ่งอยู่แต่จุกอยู่ วิ่งอยู่จุกอยู่วิ่งอยู่จุกอยู่ วิ่งอยู่จุกอยู่วิ่งอยู่จุกอยู่วิ่งอยู่จุกอยู่ เอาดิเอาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิ ไอ้สัตว์โดนแล้วโดนเลี้ยว
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้
ยัง
งง
ยก็
มีเครื่องข้างในบ้านนะพี่เติมไหม
ไปดูเลย อ๋อไอหย่อย
ผมโดนก็เลี้ยว ใครก็ได้ช่วยฉันที ผมไม่จับแฟนเลย
พี่มันอยู่ซ้ายมือ
เดี๋ยวจะบอกให้เดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันอุ้ย หายแล้ว
มันกำลังมาชัวร์
มันกำลังไปหามันกำลังไปหาสาวออฟฟิศไม่เป็นไร มันไปหาสาวออฟฟิศแล้วมันไปหาสาวออฟฟิศไม่ได้ รีบปักกันซ่อมไปก่อนซ่อมไปก่อนซ่อมไปก่อน ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไปอยู่แล้ว มันไปอยู่แล้ว มันมันไม่ทางสะดวกมันกลับมาหาพี่แล้ว มันมาหาพี่แล้วแล้วมันก็ไปแล้วแล้วมันก็ยังอยู่โอเคแล้วมันเดินไปหาสาวออฟฟิศแล้ว
มันคือฮิวิลลี่นี่หว่า
ใช่ เอา มันไปแล้วมันไปแล้ว มันมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออ
อ่ะเราเออ
โอ้โหบอกเลยครับถ้า ถ้ากูล่วงอีกรอบนี้
ไม่เป็นไรมีเพื่อนคอยประกบฉายไฟฉาย
อุ้ยไอ้เหี้ยประกบประกบไอ้สัตว์ โอ้จะโดนแขวน เอาไฟฉายตรงหน้ามันเอาไฟฉายตรงหน้ามัน
เอาแล้วแล้วเพื่อนทำอะไรอ่ะเพื่อนไม่เอาไฟฉายช็อต
ไอ้เหี้ย มันไปทางเข้าแล้ว มันไปทางเข้าแล้วโอ้มันเห็นมันเห็นโอ้ย เฮ้ยอ่ะ อ่ะ
กำลังไปผมกำลังไป
เฮ้ยอ่ะมันไปไหนไม่รู้รู้พี่ไม่เห็น โอเค สวย ต้องต้องตรงไหนต้องซ่อมแล้วก็ต้อง
แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ซ่อม ไอ้เชี่ยมันก็มาไวเกินบางทีอ่ะ อ่ะคนหาที่หลบนะตรงนี้อ่ะคนหาที่หลบ พี่เห็นละพี่เห็นละพี่เห็นละยังยังยัง
แล้วเพื่อนเอาไฟฉายไปแต่เพื่อนไม่ไม่วิ่งฉายให้เลย วิ่งเข้าตู้กูงงมาก
วิ่งฉาย
ต้องเทรดแล้วแหละ
วิ่งฉายตอนนี้กำลัง
ซ่อมในบ้านอยู่ป่ะเนี่ย
กำลังจะโดนฉายแล้วตอนนี้
ซ่อมอยู่
มันบาเห็นนะกามันบาเห็นนะกาไปเลยยาว เออสามเรื่องแล้ว บอกเลยว่าโดนแขวนอีกครั้งหนึ่งเท่านั้น เธอได้เพียงครั้งเดียว
อยู่อยู่ตรงนู้นอะเห็นปะ
ข้างหน้าผมอะข้างหน้าผม
เห็นพี่ เออเออ
มาไล่คนอยู่
ข้างหน้าผมใช่ไหมผมซ่อมก่อน
<laughs> ไปจุกดีกว่าลองอยากไปจุกว่ะ
เอาดิ
ไปจุกเลยพี่โดนค่อยสองรอบแล้ว
พี่ เอิงปั่นตรงไหนอะ
นี่ผมปั่นตรงที่ผมโดนแขวนตอนแรกเลย
อ๋อ
อุ้ย
เออ
ที่มาแล้ว <laughs> ท็อปทำไมท็อปทำไมท็อปร่วงเลยอ่ะ
ไม่รู้ดิทีเดียวร่วงเลยอะ
นี่เหรออ๋อมันเป็นเลื่อยมันใช้เลื่อยแน่เลย
บอกแล้วว่า ดึกดึกแล้วก็ให้ไปนอน
<laughs> เดี๋ยวพี่ไปช่วยท็อปใจเย็นพี่จะไปทิ้งน้อง
เออ
พี่จะไปทิ้งน้อง
ปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อน
ท็อปถ้ามันถ้ามันวิ่งจากท็อปไปเมื่อไหร่แล้วบอกพี่
ไปแล้ว
โอเคไปแล้วใช่ไหมไปทางไหน ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางพวกพี่
ไปทางพวกพี่แหละ พวก เอ้ยมันมันอยู่ทางมันอยู่กับผมอยู่
โอเคโอเคโอเค
ไปละ
ไปทางพี่นะ
ข้างหน้าพี่ระวังนะมีนะ
โอเค จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วข้าว เพียงนิดเดียวเพียงแค่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไปหาพวกพี่อ่ะมันไปหาพวกพี่
เฮ้ยจับชิวะเถอะชิวะเถอะโอ้ยสัตว์ชิบหายแล้วเร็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 ว
ไม่เสร็จเอิง เออปั่น
โอเคโอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
โอ้เสาอยู่นี่ ปั่นปั่น
วาย วาย
เอิงอย่าล้มนะ
ไอ้เหี้ยเลี้ยวไอ้สัส วายไม่โดนไม่โดนล็อกไม่โดนล็อกไม่โดน
นี่
ถ้ามันใช้เรื่อยนี่ต้องหนีเลยใช่ไหม
ล็อก ใช่ต้องอุ้ยเออ ต้องวิ่งแล้วครับจังหวะนี้ต้องวิ่งเท่านั้นครับคุณถึงจะรอดครับจังหวะนี้
อืม
เอาไปโยงให้มันเอิงนี่ไปฮิวก่อนเอิงร่วงแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย <laughs> ผมจะไปคิว
โดนอีกแล้ว
ผมไปคิวปัดได้ผมคิวปัดได้ คิวปัดได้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 
มันใช้เรื่อยมันใช้เรื่อยมันใช้เรื่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เหี้ยต่างคนต่างเจ็บทุกคนเจ็บบอกเลยว่าตอนนี้ทุกคนเจ็บ
มันมาเอาผมแล้วมันมาเอาผมแล้ว
แป๊บนึงเอาเราพี่กำลังฮิวอยู่พี่กำลังฮิวให้เพื่อนอยู่ แขวนแล้วไอ้สัส มันจับน้องกูแขวนแล้ว ไอ้สัตว์ไม่เห็นไอ้ที่ตรงนี้ ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นกูไม่เห็น เพื่อนมาคิวฉันหน่อย สวย
ใครได้รอฉันลงหน่อย
แป๊บแป๊บ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง มันมันกำลังรูปหลังพี่อยู่บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะเธออย่าเพิ่งร่วงบอก
ใครก็ได้รอฉันลงหน่อย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนโอเคสวย
เอาไม่ไหว
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปพี่มีพยาบาลตอนหนึ่ง
อุ้ยเกับโดน
หาย หนึ่ง โอ้ยชิบหายแล้วล้มรอบที่อะไรเนี่ยรอบที่สองวะ
อ้าว ตอนที่สาม
เจ้า ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บังบังหน้าให้หน่อยได้ไหม
พี่กำลังไปพี่กำลังวิ่งไปทันปะวะ ทันปะวะ ทันปะวะทันปะวะทันปะวะมันหิ้ว
ไม่มีเลี้ยง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังวิ่งไป
พี่มาแล้ว
สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์ละเลว ไอ้สัตว์ละชั่ว ไอ้สัตว์เอ้ยอย่างงี้ก็ตายเลยดิป่ะตายยังวะ
ใช่ใช่
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้า ไม่นะท็อปเอ้า หายแล้ว
ล้มเลย
ข้าวโดนรอบที่ไหนวะหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งซ่อมอยู่
เฟสสองเฟสสอง
กำลังซ่อมอยู่ ผมก็เฟสสุดท้ายแล้วไม่ท็อปโอ้โหท็อปกู
ตายเลย
ไม่เพื่อนเราเพื่อนเราไม่รู้จักเทรดเพื่อนเลยอะอีกอีกคนหนึ่งอะมันต้องยอมโดนแขวนไป
หายแล้ว
ปั่นเครื่องดีไหม
ปันอยู่พี่ปันอยู่ปันอยู่ ไม่เดินไปข้างเงง
แคมป์อะผีอะ วิ่งวน
ใจเย็นไหมข้าววันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งมีคนเพื่อนไปช่วยยังเพื่อนไปช่วยยัง
อย่าง
มันเฝ้ามันเฝ้า
โอ้โหมันเฝ้าเลยเหรอ
โคตรเฝ้า
โอ้โหหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว มันปัดได้มันปัดได้เฮ้ยเพื่อนไปไหนวะ
กำลังมาช่วยพี่เข้า
โอเคโอเคโอเค
วิ่งไกลมากเพื่อน
ให้รอสีแดงหมดนี้คือตายใช่ปะ
ตาย
เฮ้ยถามจริงโอ้โหไอ้สัสเอ้ยแล้วเพื่อนกูไปไหนเนี่ยเอ้า เออ รอปะรอปะ อุ้ยโอ้ยหายแล้ว
เพื่อนโดน
Give me more เปลี่ยนชื่อเป็น Give me more อุ้ยไอ้เหี้ย
ทำไมพี่ข้าววิ่งเร็วจังวะ
เฮ้ยพี่เข้าที่ไหนวะพี่เข้าที่ไหนพี่เข้าไหน
เปิร์กแรก
วันหนึ่งวันหนึ่ง พี่เข้าจุ๊บไปก่อนพี่เข้าจุ๊บไปก่อน โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเออเอาดิปิดไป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 ดิสัส อุ้ย จะช่วยได้อยู่แล้วว่าคลิปหายแล้ว
มึงวะ
ข้าวผมกำลังผมกำลังวิ่งหนีอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปหาที่แขวนแล้ว เฮ้ย เอ้าทำไมผมไม่ไม่เห็นศพเพื่อนแล้วอ่ะอ๋อมันออกมาแล้วหลุดแล้วโอเค เดี๋ยวนะขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน ลูกสุดท้ายเท่านั้น อย่าเพิ่งมาเห็นกูเลย จุ๊บไปก่อนจุ๊บไปก่อน เดี๋ยวนะ ขอบคุณครับข้าว อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะไอ้เย็ดเปียก หัวใจเริ่มเต้นแล้วหัวใจเริ่มเต้นแล้ว หัวใจมันเริ่มเต้นรัว เขาบอกผมจะเฝ้ามองพวกพี่อยู่บนสวรรค์ <laughs>
ทำเอฟเฟกต์ดีนะเห็นปะ
ใช่
แต่ก่อนมันแค่แค่รูปเครื่องอะ <chuckles>
ใช่ใช่แต่มันแค่รูปอันนี้แบบเอามือล้วงเข้าไปเลย คือมันไม่โดนช็อตมันก็บุญแล้ว ลูกสุดท้ายข้าวโอ้โห วันนี้เราเสียน้องไปหนึ่งคน
มันกำลังไปหาพวกพี่อยู่มั้ง
ใช่เหรอ
ถ้าหา
ใช่
ถ้าหาเพื่อนที่เจอ
ไก่แล้วจะเสร็จแล้วข้าว เพียงแค่นิดเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เสียงเลื่อยมาแล้วไอ้เสียงเลื่อยมาแล้วเข้าไปสมมติ fucking shit เข้าเข้าเข้าอยู่ไหนวะเข้าอยู่ไหนวะ หายแล้วเดี๋ยวจู้ให้เดี๋ยวจู้ให้ รอดวะรอดวะไปไปเข้าไปไปไป มานี่มานี่เอาไอ้สัตว์ผมไม่สนใจผม มันประสนใจมันประสนใจ ไปเร็ว
เจ็ดเคพี่ข้าวแม่งโหด
ไป ไปไปเข้าไปไป ไม่ไหนแล้ววะ มันปัดใจมันปัดใจ โอเคมันหลุดแล้วข้าวมันหลุดแล้ว เราต้องหาประตูแล้ววันนี้ อุ้ยเข้าเข้ามามาวิ่ง
อย่ามาขวางฉันสิ
ผมผมปิดไม้ให้ผมปิดไม้ให้ ไอ้สัตว์เอ้ยไปหาข้าวแล้ว เออมันไม่สนใจผมเลยอ่ะ มันบอกมันคือเหยื่อโอชาอุ้ยไอ้สัตว์มันไปหาข้าวแล้ว
ไม่อะไรแหละ
ไม่ได้วะ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสัตว์ไปไป
เฮ้ยอุ้ยเฉียดดาดเฉียดดาด
อุ้ย ไปเร็วข้าววิ่งไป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  มันไม่สนใจ
โคตรโง่โคตรโง่
มัน มันไม่ มันไม่สนใจผมเลยอะไรกูอุ้ยไอสัตว์กูโดนแล้วกูโดนแล้ว หายแล้ว อุ้ย นี่ถ้าผมโดนห้อยอีกรอบนึงนี่ผมก็ไปเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแล้วประตูอยู่ไหนอะ Where is the door
อืมไม่เข้า
โอ้ยช่วยอะสัตว์ อยู่ตัวเองบัดได้ด้วย
พี่นอกพี่ดอก
ไอ้เหี้ยประตูอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
แอบ
ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหน เดี๋ยวจะเปิดเพื่อนยังไม่เปิดอีกเหรอ หายแล้ว เสียงเพลงมันเล้าหรือ
ว้าย
นี่ไง
กลัวกลัวแล้ว
โดนชัวร์
มึงมาซ้ำเร็วเร็วเร็ว
โดนชัวร์ชัวร์
เออไอ้สัสเดี๋ยวกูจะไปช่วยเพื่อนกูเอา เอายังยังไอ้เชี่ยนี่มันกวนตีนไอ้สัส
ปีนพี่ปีน
เฮ้ยมันไม่เปิดประตูสักทีว่ะ
อยู่ไหนอะ
นี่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 อยู่ตรงจะบอกยังไงวะเดี๋ยวผมกำลังเปิดอ๋อ เร็วเร็วเข้า เขาอยู่ไหนเนี่ย
พี่เข้าหลัง
ได้ยินละได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
หลังแอ่นละกูวิ่งอะ
อุ้ยข้าวอยู่ไหนอะหาทางออกเจอยัง
ยังเลย
ไหนวะไม่เจอข้าวเลยอะ อ๋อแล้วเสียงเพลงไปเล้าหลุยกันสัตว์ ข้าวจับไปดิ
ข้างหน้าพี่พี่ทางออก
เร็วข้าวข้าวอยู่ไหนวะเอ้าไอ้เหี้ย ไม่ไม่เฮ้ยข้าวจะตายแล้วดิชิบหายแล้ว
อ๋อ แตกแล้ว
ไม่ ข้าว
เพื่อนไม่เพื่อนไม่มาบอกเลยอะอีคนนั้นอะ
เพื่อน ไอ้คนนั้นมันไปไหนแล้ววะ มันหิ้วข้าวไปยังเนี่ย
กำลังหิ้วแขวนละ
อืม
ชิบหาย
ไปเลย
โอ้โหมีผมรอดกับไอ้นี่
กูวิ่งนานมากอะบอกเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งเอาเรื่องวิ่งมาเลย
เปิดประตูฝั่ง ไม่คือเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งข้างๆเขาก็ไม่มาไม่มีใครมาเปิดเลย กู
เหี้ย
พูดอยู่คนเดียว
เก่งห่า
ถามท็อปดิ วิ่งจนตีนแตกแล้วไม่มีใครมารับแทนสักหน่อย
ใช่ ไปจนไม่มีที่จุกอ่ะวิ่งจนไม่มีที่จุกแล้ว
ไม่มีอะไรให้ซึ้งละ
โอเคเดี๋ยวผม
แต่แบบ
พักไว้ก่อนนะ รู้สึก รู้สึกเหนื่อยล้า จบแล้วครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็
ไปนอนใช่ไหมเขาจะได้ไปนอน
ใช่
เคเคไปนอนละ
โอเค ปิด stream แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอ รอดูผลงานได้เลย
<chuckles>